โอ้ สุดยอดเลย เอาเพลงใหม่เนาะ <laughs> ซอยฝากกดแชร์กดไลค์ สับข่าสับตะไคร้ ผักสะแหน่ทั้งไต <laughs> ผักสะแหน่ลงไป ซอยฝากกดแชร์กดไลค์ สับข่าสับตะไคร้ ให้ Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang แน่เด้อพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ผักท่วมจุ่มกลุ่มอยู่พี่น้อง มักเฮ็ดหยังก็เฮ็ดท่านผู้ชม มักกินหยังเฮ็ด เฮ็ดกินอย่าว่ากัน คันว่ากันมันบ่สำบายใจ เอฟซีบอกว่าให้เว้าช้าๆ แน่ มันฟังบ่รู้เรื่อง เว้าช้าหลายมันก็ติง เป็นคนติงตองแล้วพี่น้องนะ <laughs> คันเว้าช้าหลายมันก็คือคนบ่พอบาท คนขาดๆ เกินๆ ประมาณนั้นนะ <laughs> Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang อย่าว่ากัน เมนูนำเสนอมื้อนี้พี่น้อง กินกับสาวนกคือเก่าเฮานี่ล่ะ ซุปบักเขือเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ไก่ใต้น้ำ <laughs> ก่อนสิเข้า ก่อนสิรู้เรื่องกันเมื่อวานนี่ก็เกือบได้ตีกันท่านผู้ชม มันเป็นเรื่องไก่ใต้น้ำแล้วเนี่ย <laughs> เอาน้ำขึ้นเทิงพะนะ เอาน้ำขึ้นเทิงหม้อสิบ่ไหม้ติ <laughs> อันยังบ่เก็ตอยู่ น้ำข้างบน ทับ and ข้างล่างข้างบนใช่ไหม ข้างบนก็เป็นน้ำ ข้างล่างก็เป็นน้ำ ไก่ใต้น้ำ ซะสิเข้าใจกัน เมื่อวานนี่มันฆ่ากัน กับซุปบักมี่ ซุปบักมี่เจ้าเหนือ พี่น้องตางเหนือเจ้าเพิ่นเฮ็ดซุปบักมี่ บักมี่คือบักมี่ คันเว้าเหนือเป็นบักมี่บ่
มะนุน
มะนุน คันว่าแล้ว <laughs> มะนุน
บะนุน
เอาเปเปอร์ทาวมาให้แหน่ เอาคนเหนือกับคนอีสาน เอาสิซะไป มะนุน
บะนุน
บักขนุน มุกข่อยเอิ้นหมากมี่
หมากมี่
โอเค
คนไทยเรียกขนุน
โอ้ย ตกใจ มาพี่น้อง กิน กินแล้วก็เฮ็ดงานกัน บ่ผิดเดี๋ยวนี้ แต่ผู้ชมข้างนอกอยากนั่นแหละ กินแล้วก็เฮ็ดงานร่วมกันผู้ชม วันอาทิตย์ อุ้ย ผักกับก็สิมีอันนะ โฆษณาจังไหนเหล่าลี่ อ๋อ ผักน้อยเขาไปใส่ ผักกาดน้อยท่านผู้ชม ปลูกเองท่านผู้ชม โฆษณาจังไหนเหล่าลี่ ผักกาดน้อยพี่น้อง มึงเนี่ย ท่วมคนอยู่ผัก <laughs> มีแมงบ่งสองโตมาซอยกันกินมื้อนี้ แล้วก็อันนี้ก็ปลูกเองท่านผู้ชม นี่ปลูกเองนี่ นี่อยู่หลังร้านนี่ ผักอันนี้ก็อยู่หลังร้าน บ่ปลูกอยู่บ้านแล้ว ปลูกอยู่บ้านเอาลงไป มีคนมาพรวนดินให้ปั๊บเลย ก็สิมีสะเดาแล้วพี่น้องเด้อ เนี่ยสะเดาอุ่นนะ เอ้ย บ่อึดบ่อยากพี่น้อง อเมริกาโฆษณาเอาเลย ผักแพวพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
คนอีสานเรียกอะไร
ก็ผักกะเดา ผักกะเดา
เออ
กะเดา ไม่ใช่สะเดา เปลี่ยนจากสะเป็นกะ โอเค เข้าใจตามนั้นนะ
คนเชียงรายเรียกเสลี่ยม
ว่าซั่น โอ้ย เบิ่งผักในห้องท่วมคนอยู่ รู้สึกว่าผักสิสวยกว่าคน วิดีโอก็เป็นหน้าแดงๆ คือจั่งคนผัวมีเมียน้อยเป็นซั่น <laughs> หน้าดำคล้ำเครียดคือผัวมีเมียน้อยเนาะท่านผู้ชม เออ เอาล่ะ อย่าว่ากัน ซอกซ้ำเลย มันอย่าตอกย้ำกันปานนั้น <laughs> เอา น้องสาว เถิงบ่เจ้า โอ้ย อย่าพาพี่น้อง ป๊าด สาว ส้มผักเสี้ยน ส้มผักเสี้ยน สาว
อยู่ไส อยู่ไส
อยู่อันนอก อันนอก อันนี้อันเดียวนะ เพราะอันนี้บอกว่า อันนั้นกำลังได้ทีด้วย โฆษณาพี่น้องนะจ๊ะนะ นั่น นั่น ในถุงนะ เดี๋ยว นะ เอาถ้วย เอาถ้วยหน่อยมาใส่ก็ได้ บ่ต้องใส่ถ้วยใหญ่ มันบ่มีรูมดอก ป๊าดถึง ไม่กินข้าวโดนนี่มัน <laughs> พี่น้อง บ่มีดอกพี่น้อง เมืองไทยน่ะ บ่มีดอก บ่อึดแนวอยู่แนวกินซะอยู่เนี่ย ลืมโพสต์ว่าข้าวจี่กับซุปบักเขือนะ กำลังเดินทาง เข้ากันครับบ่ สิกินหยังแน่ล่ะ มันหลายอย่างหลายแนวจัง เอา ก้านแก่ๆ ก็ไปปลูกเลยนะพี่น้องนะ เด็ดใบมันออก ยอดเด็ดบ่วะ ต้องเด็ดเนาะ เด็ดมันก็สิเป็นหยัง เอาไปเสียบน้ำเพิ่ม สิปลูกหลังร้านนี่แหละ บ่ปลูกอยู่บ้าน ตัวนี้ก็ย่างเนี่ย อ๋อ ไหนมันจะหาเขาให้พี่หรอก <laughs> ใครสนใจสั่งซื้อได้นะคะท่านผู้ชม มีค่ะเนี่ย ส้มบักเสี้ยนนะคะ ก็จะน่าจะไง สั่งได้พี่น้อง สั่งได้ เลข 11 เลยสาวกินมั้งเนาะ เอาก่อน เลข 11 ก็หมายถึงมันเข้ากันล่องซ่องค่ะท่านผู้ชม ล่องซ่องแปลว่าอะไรไม่ถามอ่ะสาว
แปลว่าอะไร
จะแปลว่าไงเนาะบัดนี้ ล่องซ่องก็มันเข้ากันได้ดีอ่ะ มันเข้ากันล่องซ่องอ่ะ หมายถึง <laughs> มันเข้ากันได้ดีเรียกล่องซ่อง อย่างข้อยกับเจ้าเงี้ย ก็เข้ากันล่องซ่องอ่ะ ภาษาไทยจะแปลว่าอะไรล่องซ่อง ภาษาไทยแปลสิ บางครั้งพ่อก็ไม่เข้าใจภาษาไทยเหมือนกันนะ เข้ากันได้ดีแหละล่องซ่อง ไปไหนไปกัน
คนเหนือเปิ้นฮ้องว่ามันเปิงกัน
มันเปิง เจ้า มันบอกภาษาบ้านไผบ้านมันเนาะ มาผักมาเอา เล่า เล่า ให้บางตอนนี้ก็กินผักลิ้นนี่เนี่ย นะ แล้วก็กาอีกเม็ด แล้วก็กาต่อกันไป วางผักกินแล้ว ผักแล้ว เอามา มันไป
จากนั้น
งามคักเนาะ อยู่เดียวบ่อนนี่เนี่ย อยู่เดียวบ่อน เอากาบมันไปเนี่ย ผักหลายๆ ถ่วมคนพี่น้อง
เดือน
ปวดพ่อม่วงหมกแตงผักนะ นี่นั่งจะเห็นยังหรอกสุดจะละ อวดนี่จักหน่อยเนาะ ก็ไม่อยู่ไม่กินมันเถอะ ปลูกอยู่ปลูกกินมันก็เบิด มันก็บ่คัน ผักถ่วมคน กินสองคนว่าแม่นเอาบุญบ้านนะ ผักสะระแหน่ก็ปลูกเองนะ พอได้เด็ดอยู่ ขอกินซุปบักเขือก่อนแล้วจั่งสิไปกินไก่ใต้น้ำ ให้คิดจังได๋ก็คิดบ่ออก ไก่ใต้น้ำ มันจะอยู่ใต้น้ำได้ยังไง พยายามคิดแล้วยังบ่เก็ตอยู่ จะเรียกว่ามันอยู่บนน้ำก็ได้นะ เพียงแต่เอาน้ำมาปิดเฉยๆ
อือฮึ ไก่นึ่ง
มันสิเอิ้นไก่ ไก่ครึ่งบกครึ่งน้ำ <laughs> ถ้าไก่ใต้น้ำบ่ถืก บ่ถืก ไก่อยู่ระหว่างกึ่งกลาง ข้างบนก็น้ำ ข้างล่างก็น้ำ ไม่สิเราอะ โอ้ย ไก่ใต้น้ำจังได๋ มันก็ไหม้ตัว บ่เอาน้ำใส่ข้างล่าง คนญี่ปุ่น ซื้อมาสองสามต้นเพิ่น ครับผม ซื้อมาสองต้น สามต้นน่ะ ปลูกใส่กระถาง 2 อาทิตย์ แหย่กันอึดอัดอึดอัดแบบว่า โอ้ย อย่าไปในสู กูหันใจบ่อิ่มประมาณนั้นน่ะ ใบมันน่ะ มันแหย่กันน่ะ <laughs> ยับไปแล้วสู กูหนหวยประมาณนั้นน่ะ <laughs> หนหวยก็แปลว่ารำคาญนะครับ โอ้ย กูสั่งคนเนี่ย <laughs> สิก่อนกับบ่ก่อน สิหลังอาหารกับบ่หลังอาหาร กินยาแม่ กินข้าวได้เกิ่งนึง เกิดไปกินยาอยู่
เพิ่นบอกวิตามินเวลว่าซั่น
หมออะไรเหรอ เฮ็ดก่อน เฮ็ดก่อนมันเคิก เขาจะว่าขึ้นมาเคิกอ่ะ
มันคืออย่าง
เคิกกิน เรากำลังกินอยู่น่ะ ต้องรีบไปกินยาน่ะ อะไรก็ไม่รู้
<laughs>
เก็ตไปไว้ในเคิกอ่ะ หมายถึงเคิกกินข้าว
เคิก
บ่อยากเคิกอ่ะ
เคิก เคิกกันเด้อ
วิดีโอเดี๋ยวเราแค่เคิกนะ กินข้าวอยู่ดีก็หยุดไปกินยา เคิกไปกินยา เคิกเวียกเคิกงานน่ะ บ่อยากไปอะเคิก บ่ฮู้จักคือกันมาเป็น บ่เข้าใจกันเป็น เขาบอกใจเขาน่ะ ถ้าอยากปลูกแบบมาเอาแล้วพี่น้อง ปลูกใส่แม่กระถางแม่ สิยกกระถางแม่มาปลูกผักแพวกัน บ่อึดบ่อยาก บ่มี เป็นน้ำหมอมากัดนะ นี่แหละว่าเห็นบักพริกแดงแก้ไว้ก็มันจะมาส่วนหมู่มาหลายๆ เนี่ย โอ้ย สิหายแล้วพอแล้ว ผักกาดเต๋ากรอบดี
เพิ่นสาว สาว สาว เป็นผู้ใด เป็นผู้ใดสาว
นางเรียกใครมาทำงานด้วยเหรอ เห็นเรียกชื่อสาวๆ อยู่ เด็กใหม่เหรอ เพิ่งมาเหรอ
ใหม่จริง
ๆ ใหม่จริงๆ เลย <laughs> 18 ปีแล้วค่ะ อเมริกามาแล้ว 18 ปี ผักกะเดาแล้วพี่น้อง
โอ้ย
เจ้าแช่แข็งก่อน ใส่ตู้เย็น บ้านเฮาเลยตะกี้ แต่เราถ้าไม่ใช่หน้ามันก็ไม่กินนะ ครับ มันไม่ตู้เย็นแช่แข็งด้วย บ้านเฮาน่ะ พอถามในช่องฟรีซบ้านเฮาน่ะ ตู้เย็นน่ะ ทำไมมันมีน้ำแข็งอ่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
เหรอ เขาทำใหม่ใช่ไหม
ใช่ เหมือนเราเลยแหละ
ของเราไม่มีน้ำแข็งสักอันเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวนี้ไม่
บ้านเราน่ะ น้ำแข็งเต็มเลย เข้าใจว่าเป็นหยังช่องฟรีซเป็นหยังคือมีน้ำแข็ง ทั้งๆ ที่เฮาก็บ่ได้เอาน้ำเข้าไป มันมาแต่ไส มันจะว่า
สมัยก่อนมันไม่มีดีฟรอสต์ไง เดี๋ยวนี้มันดีฟรอสต์ไง
เออ โอ้ กลับเนาะ จอยไหลนี่จะมา อเมริกาชม เอ้า ที่หมอกไหม ล้างจะระบายสะอาดด้วย ครับ เอาตัวเพชรเมี่ยงอ่ะ เมี่ยงปลาน่ะ เขาเรียกอะไรนะ เมี่ยงปลาน่ะ ที่มีใส่น้ำจิ้มหวานน่ะ น้ำจิ้มถั่ว แล้วจะให้ทั่วกิน ตุ้มๆ ลงมาค่ะ น้ำจิ้มจะออกสามรส เปรี้ยว หวาน เค็ม เดี๋ยวจะทำให้กินแล้วจะติดใจ
สิย้ายมานี่เลยเด้
รับง่ายโลด บอกพี่ชายดอกง่าย ก็สิง่าย <laughs>
เมือบ้านบ่พ้อเมีย เมียข้อยอยู่ไส
<laughs> เอาไว้ใส่สีง่ายแล้ว ง่ายบ้านมาหาแม่นั่น เปิดหมวกกินข้าว ไม่มีคำว่าเหงา เพราะเรา Ow-Ti-Sabai-Jai อิ่มเลยสั่ง โอเคท่านผู้ชม ว่าวิดีโอเราก็จะมีนานๆ ครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชม เพราะช่วงนี้เรายุ่งมากเลย จะบอกไทยจากไหนนะ เออ สมปากสมคอว่าน้ำแน่ภาษาไทยน่ะ เว้าไปทีไรก็ตกลาวแคทแลดอยู่ดีนั่นแหละ <laughs> มันเป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่ว่ากันหรอก สำเนียงอีสานพูดไทยนะคะ รู้เลยนะ มันเพื่อทำที่แหละ แบบเดียวกันเลย โอเค แล้วสิหัดเว้าแบบว่าบ่ตกอีสาน โอเคนะคะท่านผู้ชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะท่านผู้ชม คือบ่ คือไทยบ่ คือไทยคือลาว <laughs> บ๊ายบายพี่น้อง ขอบคุณ